สวัสดีครับ ชื่ออภิเชษฐ์ นามสกุลอ่องศรี ชื่อเล่นชื่อต้นครับ อายุ สี่สิบสาม ปี ผมทำงานโรงแรมมา ยี่สิบ กว่าปีครับ เป็นผู้บริหารมา สิบ ปี ทำตั้งแต่โรงแรมที่เจ้าของเป็นคนไทย แล้วก็ผู้บริหารเป็นคนไทย จนมาจอยโรงแรมเชนนะครับ ที่ผู้บริหารเป็นชาวต่างชาติ ตำแหน่งที่ออกมาก็คือผู้จัดการทั่วไปหรือ General Manager นะครับ เคยทำงานที่เมืองไทย แล้วก็ไปประจำอยู่ที่ลาว แล้วก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ทำไมถึงเลือกมาทำงานโรงแรม ผมเรียนจบ Hotel Management ครับ แล้วก็ที่บ้านทำงานเกี่ยวกับงานบริการมาตลอด ก็เลยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยนะครับ ในเรื่องงานบริการก็เลยชอบทางด้านนี้ แล้วก็ทำงานด้านนี้มาโดยตลอด ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ทำธุรกิจของตัวเองครับ เป็นบริษัทที่ปรึกษา รับบริหารจัดการโรงแรม แล้วก็ทำโซเชียลมีเดีย แบ่งปันแล้วก็แชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมครับ มาเป็นช่อง YouTube ได้ยังไง ก็อย่างที่บอกผมทำบนโซเชียลมีเดียมาก่อนนะครับ ก็แบ่งปันความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรงแรม แต่ก็กลัวคนไม่อยากอ่านอะไรยาวๆกัน ก็เลยมาทำเป็นช่อง YouTube แทน นะครับ แล้วก็ อยากให้คนไทยทำโรงแรมสู้กับต่างชาติสู้กับคนอื่นๆได้นะครับ ให้ คนไทยเข้าใจหลักการในการสร้างผลกำไรจากธุรกิจโรงแรมนี้ เพื่อจะทำให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไป คนโรงแรมปล่อยของต่างจากช่องอื่นยังไง นะครับ ก็เราเห็นว่าหลายๆช่องหรือ หลายๆเพจเนี่ยมีการสอนหรือการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโรงแรมเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ เราก็อยากจะแชร์เรื่องราวของเราในเรื่องของการสร้างศักยภาพที่ดีของธุรกิจโรงแรมนะครับ ให้กับทางผู้ประกอบการเจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยได้รับทราบ แล้วก็ทำยังไงให้เจ้าของเองพนักงานแล้วก็ลูกค้าโรงแรมได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจโรงแรมได้มากที่สุด สุดท้ายอยากฝากอะไรก็คงอยากจะฝาก ช่องคนโรงแรมปล่อยของนะครับ ว่าหวังว่าช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ช่วยให้หลายๆคนที่ทำธุรกิจโรงแรมมีทางออกกับธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรกับธุรกิจโรงแรม ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ทาง Facebook ทางโซเชียลมีเดียหรืออีเมลของ CHAP Hospitality Management เรายินดีตอบทุกคำถามนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีรักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ